Make it yours.
By Amorini Gems.
เลือกชิ้นที่ใช่ในแบบที่เป็นคุณ
และตอนนี้คุณหยิมอยู่ในสายกับเราแล้วด้วย สวัสดีคุณหยิมจาก Amorini Gems ครับ
สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณก๊อตแล้วก็คุณตั้มนะคะ ยินดีต้อนรับคุณตั้มค่ะ
จ้ายินดีต้อนรับคุณตั้มค่ะ
<laughs> คิดถึงจังเลยนะฮะไม่เจอกัน2 สัปดาห์ปะเออสัปดาห์สองสัปดาห์เลย
สองสัปดาห์สองสัปดาห์ด้วยกันนะฮะ
ครับผม
อ่ะวันนี้เจอกับคุณหยิมในช่วง Make It Yours นะครับ
ครับ
จะเป็นการพูดถึงเรื่องราวของการลักษณะของเพชรที่มีความสะอาดหรือตำหนิ
เออเขาดูกันยังไงเพราะว่าเพชรอ่ะมันเม็ดเล็กมากเลยนะ
เอ อ ใช่แล้วก็เพชรหลายๆเม็ดเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าดูอย่างไรความสะอาดวันนี้คุณหยิมมาเล่าให้ฟังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือความสะอาดของเพชรหรือว่าตำหนิของเพชรนั่นเองนะคะ ก็คือจริงๆเรื่องนี้นะคะ มันก็จะเป็นปัจจัยที่มีผลกับราคานิดนึง แล้วก็รายละเอียดจะค่อนข้างยาว แต่ว่าวันนี้หยิมจะมาสรุปให้ฟังกันแบบสั้นๆนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน 5 ระดับเลยค่ะ
อา5 ระดับด้วยกันอันนี้คือแบบฉบับรวดเร็ว
อืม ครับ
5ระดับไปกันที่เรื่องแรกเลยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ค่ะ เรื่องแรกนะคะ จะเป็นระดับความสะอาดที่เป็นระดับไม่มีตำหนิก็คือไร้ตำหนิเลยก็จะเป็น flawless หรือว่าตัวย่อจะเป็น FL นะคะ ตัวนี้จะเป็นเพชรที่เคลียร์ที่สุดไม่มีตำหนิเลยค่ะ
อืม
อ่า
อาในความเป็นจริงเนี่ยเราจะสามารถพบเพชรแบบนี้ได้มากหรือน้อยครับ
จริงๆพบได้น้อยมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าราคาก็คือสูงมากเช่นกันค่ะ เพราะว่าโดยปกติตามธรรมชาตินะคะ เพชรก็คือเขาจะต้องมีตำหนิแล้วก็อะไรเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ซึ่งจะพบได้ยากมากๆเลยถ้าเราจะพบตัวที่มันเคลียร์ที่สุดแบบ FL อะค่ะ
อาอันนี้คือพบได้ยากมากอันนี้คือข้อแรกนะครับต่อไปข้อที่2เป็นความสะอาดในระดับไหนครับคุณหยิม
อื ม ครับ
ระดับที่2นะคะก็จะเป็น very slightly inclusive นะคะ ก็คือตัวนี้ก็คือจะเป็น VVS นั่นเองค่ะ ก็คือตัวนี้จะมีตำหนิเล็กมากๆนะคะ
อืม
ตัวนี้ใช้กล้องขยายส่องลงเข้าไปก็คือยังจะต้องใช้ความพยายามค่ะ ถึงจะมองเห็นค่ะ
อาก็คือต้องใช้กล้องส่องเข้าไปถึงจะมองเห็นนะครับ
อื ม ครับผม
เอ ออาต่อไปครับคุณหยิมครับ
ได้ค่ะ ระดับที่3นะคะ ตัวนี้ก็คือเรียกสั้นๆก็จะเป็นระดับ VS นะคะ หรือว่า VS1 VS2 อย่างที่เราได้ยินนั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตำหนิที่เล็กมากๆเช่นกันค่ะ แต่ว่าใช้กล้องขยายสูงสุดถึง 10 เท่านะคะ ส่องเข้าไปแล้วก็ใช้ความพยายามเช่นกันถึงจะมองเห็นตำหนิค่ะ
อืมนะครับก็ต้องใช้ความพยายามมากๆถึงจะมองเห็นตำหนิ
อ่า แต่แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยนะฮะมันอาจจะมองยาก
มองไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ
มองไม่เห็นค่ะ ถ้าด้วยตาเปล่าก็คือระดับสุดท้ายอาจจะมองเห็นนะคะ ก็คือไปที่ระดับต่อไประดับที่4นะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นระดับที่
อืม
S S I อะไรประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือตำหนิที่แบบว่า มองเห็นได้ชัดเจนเมื่อเราใช้กล้องขยาย10เท่าส่องเข้าไปปุ๊บก็คือจะเห็นตำหนิได้เลยค่ะ
อืม
ก็คือต้องใช้กล้องตัวนี้เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้กล้องส่องก็สามารถมองเห็นได้
อ่า
อื นะฮะแล้วความสะอาดในระดับแบบระดับเริ่มต้นเลยอะระดับต่ำสุดเลยมีไหมฮะ
มีค่ะก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะจะเรียกว่าเป็นระดับ encoded ค่ะก็คือตัวนี้จะเป็น I นะคะก็คือสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าไม่ต้องใช้ความพยายามก็คือเห็นปุ๊บเลยค่ะอาจจะเป็นตำหนิเป็นจุดเป็นเส้นอะไรแบบนี้ก็คือเห็นได้เลยค่ะ
อ่า
อืมแสดงว่าถ้าเกิดว่าความสะอาดมันน้อยเนี่ยราคาก็จะถูกลงไปด้วยใช่ไหมครับถ้ามีตำหนิอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะซึ่งถ้าถามว่า Amorini Gems นะคะเราใช้ standard ที่ตำหนิเพชรที่เท่าไหร่ก็คือของร้านเราก็คือจะใช้เป็น
อืม
VS นะคะตัวนี้ก็คือใช้กล้องขยายส่องแล้วก็ใช้ความพยายามมากๆค่ะส่องถึงจะมองเห็นแล้วก็ที่สำคัญราคาคุ้มค่ามากๆค่ะไม่ต้องเป็น FL ก็คือใส่สวยแล้วก็คุ้มราคาแน่นอนค่ะ
อืม
อ่า
แสดงว่าที่ Amorini Gems ก็คือมีความสะอาดตั้งแต่ VS ขึ้นไปอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะจริงๆลูกค้าสามารถออเดอร์ได้หมดแต่ว่าโดยที่ออเดอร์ส่วนมากที่เราก็จะเป็น VS นะคะส่วนระดับที่เคลียร์สุดๆ FL ก็คือถามว่ามีไหมนานๆมาครั้งค่ะก็คือมันนี่อาจจะต้องเยอะนิดนึง
เอ
อ่
ค่ะ
อก็ว่ากันตรงๆอะนะ
า ก็แล้วแต่ความเนียนว่างี้
ใช่ถ้าเกิดว่ายิ่งแบบยิ่งไม่มีตำหนิเลยสะอาดใสสุดๆราคาก็จะยิ่งแพง
เออ เออ ใสๆแบบคริสตัลเคลียร์
ใช่ crystal clear สุดๆแต่นี้เป็นใสระดับ
ครับผม
Diamond Clear
เออ
เอ อนะครับความสะอาดก็คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการกำหนดคุณภาพและราคาของเพชรถูกไหมครับคุณหยิม
ครับ
ใช่ค่ะจริงๆมันจะมีทั้งเรื่องสีในเรื่องสีอย่างที่เราเคยรู้กันจะมีทั้งเรื่องสีน้ำหนักอะไรต่างๆเป็นส่วนประกอบด้วยไม่ใช่แค่เรื่องของตำหนิอย่างเดียวที่เป็นตัวกำหนดราคานะคะ
อ
อืืม
มนะครับแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะได้เพชรที่ความสะอาดแบบไหนหรือว่าเอ๊ะเราดูที่งบประมาณเป็นหลักอย่างเงี้ย
ครับ
ก็สามารถปรึกษากับ Amorini Gems ได้เลยเราคุณหยิมก็พร้อมที่จะแนะนำให้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้คือเป็นหลักเลยก็คืออันดับแรกคืองบประมาณเท่าไหร่ก็คืออยากจากหลังจากนั้นเราก็ค่อยมาดูกันว่าเราจะได้เพชรไซส์ไหนสเปคอะไรอะไรยังไงคือเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ
อ่าได้เลยเออนี่ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของการไปดูเพชรแล้วนะเผื่อว่าหลายคนในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้
อืม ครับ อืม
ไปเที่ยวไม่ทันจองไม่ทัน
อือฮึ
อยากจะเอาตังค์ไปซื้อแหวนเพชรเออก็เลยอยากจะถามว่าช่วงหยุดยาวนี้
เออ
Amorini Gems เขาปิดตามกระแสที่แบบประกาศหยุดเพิ่มไหมฮะ
ไม่ค่ะที่ร้านนะคะก็จะปิดแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะคะแล้วก็วันจันทร์วันอังคารที่เขาหยุดกันก็คือเรายังเปิด standby นะคะรอลูกค้าแวะมาหาเราได้เลยค่ะ
อ่า
จ้าแวะไปช็อปแหวนเพชรกันได้เลยนะครับ
แสดงว่าเปิดตามปกติให้คุณได้ไปเซอร์ไพรส์คุณพิเศษ
ถูกต้องเพราะว่าบางอย่างนี่คือแบบเอ้ยอย่างคุณลูกค้าเองอาจจะใช้เวลาในวันหยุดยาวแบบตัดสินใจได้อะไรอย่างเงี้ย
เอ อ ไปดูกันได้แล้วก็ดี
ถูก
ดีแบบว่าได้มีเวลาไปดูในช่วงกลางวันอะไรเงี้ย
ถูกต้องนะครับอ่ะก็อย่าลืมไปใช้บริการแล้วก็ไปเลือกกันนะครับคุณหยิมฝากช่องทางการติดตามหรือว่าไปหาคุณหยิมที่โชว์รูมยังไงทางไหนได้บ้างครับ
เออ ครับ
ได้ค่ะก็คือ หลักๆเลยนะคะกดติดตามเพจ Amorini Gem หาดใหญ่ได้เลยค่ะแล้วก็ถ้าใครอยากจะพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมนะคะทัก inbox หรือว่าจะเป็นที่ LINE @AmoriniGems นะคะหรือว่าอยากจะพูดคุยสอบถามทันทีเลยก็ 0887923629 นะคะ
ครับ
อันนี้คือเป็นผู้ที่เขารู้จริงเกี่ยวกับเพชรเรียกได้ว่าเป็น expert เลย
ใช่แล้วนะครับแล้วก็คุยง่ายแบบสบายใจเลยเพราะว่าที่นี่คือที่ที่เพชรและมิตรภาพคือเรื่องเดียวกัน
คือเรื่องเดียวกันกับ Amorini Gems วันนี้ขอขอบคุณคุณหยิมมากเลยนะครับ
ครับผม
ได้ค่ะขอบคุณเช่นกันนะคะสวัสดีค่
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับบ๊ายั
ะ
บ
บายครับ
และนี่คือช่วง Make It Yours นะ by Amorini Gems นะครับ
ใช่เลยครับเราไปเบรกกันแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปฟังข่าวกัน
ไปจ้า
Make it yours.
By Amorini Gems.
เลือกชิ้นที่ใช่ในแบบที่เป็นคุณ
ชวนคลับ
Upside.